นั่งดูฝรั่งหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เขาเล่นเรือพายัพ ที่ปล่อยมาตามกระแสน้ำเนาะ ก็ เพลินดีครับ ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของนักท่องเที่ยว มาเที่ยว เมืองวังเวียงครับ กับการเล่นเฮียนะพี่น้องครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งคู่กับ ซิปไลน์ หรือว่านี่นะฮะทารามอเตอร์ กำลังข้างบนก็บินข้างล่างก็ล่องเรือครับ กิจกรรมนึงก็คือนั่งบอลลูนนะ จุดนี้เขาเรียกว่าสะพานสีฟ้านะครับ เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินสวยๆอีกจุดหนึ่ง ที่ใครไปใครมาก็ต้องแวะมาจุดนี้ ก็ สะพานข้ามแม่น้ำซองข้ามไปจุดนู้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้ำถ้ำนางฟ้าเนาะ ก็จะมีกิจกรรม นั่งห่วงยางเข้าถ้ำหรือการโรยเชือกดึงเชือกเข้าไปในถ้ำ ก็ข้างในถ้ำก็สวยงามครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าครับเพราะว่าออกมาค่ำนิดนึง ก็เลย ไม่มีเวลาพอที่จะเข้าไปเล่นกิจกรรมนั้น ก็เก็บภาพบรรยากาศบนสะพาน ดูนักท่องเที่ยวล่องเรือแล้วก็ ดูเขาขับทารามอเตอร์ข้างบนนะบรรยากาศช่วงเย็นๆนะ ก็ สนุกอีกแบบนึงครับ นักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะจุดนี้ นี่ฮะ ภาพบนสะพานสวยงามมากนะน้ำสีฟ้าใสใสมากครับน้ำน่าเล่นมากนะ เป็นน้ำจากภูเขาหินเนาะ เพราะว่าภูเขาแถวนี้เป็นภูเขาหินหมดนะครับแถว วังเวียงเนี่ยฮะ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นร้านอาหารร้านใหญ่เลยนะก็เป็นอาหารพื้นบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ออกจากวังเวียงมามุ่งหน้าไปทาง นครเวียงจันทร์ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับครับ เส้นเส้นทางกลับเราใช้หมายเลขสิบสามที่ไม่ใช่เป็นทางด่วน เส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรประจำ ก็จะเห็นอีกรูปแบบหนึ่งในการเดินทางครับว่า ถนนหนทาง ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ต่างจากถนนทางด่วนมาก เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นช่วงเป็น นี่นะอย่างนี้แหละครับที่เห็นเนี่ย ระยะทางการเดินทางก็กินเวลาประมาณสักสองชั่วโมงเนาะ จากปกติขึ้นทางด่วนหนึ่งชั่วโมง ความเร็วที่ใช้ก็ประมาณห้าสิบหกสิบประมาณนี้ฮะ เร็วกว่านี้ก็ ต้องระวังหลุมให้มากเนี่ยบางช่วงก็ดีอย่างเงี้ยลาดยาง บางช่วงก็จะมีหลุมเบ้อเร่อ อ่า ก็ได้ feel อีกแบบนึงครับสำหรับการเดินทางก็ เห็นบ้านเรือนเห็นวิถีชีวิตชาวบ้าน เจออะไรสวยๆงามๆแปลกๆหูแปลกตาแล้วก็ได้ลงไปถ่ายคลิป เข้าอุโมงค์นะครับ สวยงามมาก โอ้โห อุโมงค์ลาวจีนครับ มืดเลยนะเปิดไฟนะครับ เปิดไฟก็ไม่เห็นนะ โอ้ ต้องเปิดไฟนะครับต้องเปิดไฟครับ โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไฟก็ได้ โอ้พระเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโพนโฮงโพนโฮงพี่น้องครับ แวะกินข้าวถ้าก็เศร้ามาว่ากินข้าวอยู่ เข้าไปตัวเมืองนี้คือเมืองโพนโฮง ไปทางนี้คือนครหลวงเวียงจันทน์นะ เส้นทางระหว่าง การเดินทางครับ พักกินข้าวกินน้ำก่อน อาหารซื้อมาเมื่อนี้ครับ ซื้อมาจากปุ่นละวังเวียงปุ่นละข้าวเหนียวเครื่องโลเนาะ กับ สม กับอย่างเนี้ยนี่ปลา เพิ่นห้องไปตองสิเด้ แล้วก็ส้ม ส้ม ข้างล่างนี่ก็เป็นร้านอาหารเขาก็เปิดเพลงตึมๆๆอยู่นี่ หมู มานี่ นี่ครับยังผักได้มั้ยนี่ อ่ากินข้าวแซ่บๆเหมือนกัน มาแซ่บๆตากแดดยังไง อืม ปลาแดกโคตรหอมเลย มากินข้าวด้วยกันพี่น้อง เมืองโพนโฮง นี่หมู ปิดก่อนยัง อันนี้ใส่ ใส่อ้วนใส่อ้วนเนี่ย อืมหอมเครื่องเลย หอม ปลา อืม แซ่บไม่แซ่บ หอมแซ่บเลย ร้านอาหารนี่ เปิดเพลง
ไม่ได้อะ
ส้ม อืม ถูกแล้ว
กินยัง
เลย เลย หมูไปหมู แสนห้าร้อย แสนน้อยแสนห้าพันเนี่ย มือนี่ ดูดิ แสนเท่าไหร่
ไม่รู้ผมไม่บอกว่า
ไม่ราคาแสนหนึ่งกี่บาท
แต่หนึ่งร้อยสิบ ร้อยห้าสิบบาท
ปิ้งปลาว่าธรรมดาพี่น้อง ก็ใส่เครื่องข้างในผมนะนะ โอ้อร่อยมากมันอร่อย กินข้าวอิ่มแล้วเดินทางต่อพี่น้องครับอีกประมาณหกสิบ หกสิบหลักไปคุณว่าสั้นถามเจ้าของคนในพื้นที่อยู่ ตัวเมืองโพนโฮง แล้วไปนี่เดียวก็ไปตลาดมีตลาดอยู่นั่นว่าว่าได้แวะพี่น้อง พอดีเขาซื้ออาหารซื้อของมาแล้วจากวังเวียง ก็เลยพอแล้วก็เลยมากินแล้วก็จะกลับเลยปะเนี่ย เจอกันที่วังเวียงเอ้ยเวียงจันทน์ เอ๊ะตลาดอยู่พี่ใช่ไหม นี่ตลาดสดเลย ใช่ไหมไม่ใช่ตลาดใช่นั่นเป็นตลาดในตรงเนี้ย เนี่ยปิ้งไก่ปิ้งอะไรเต็มเลยนะ ตลาดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มีตรงที่เราผ่านมาไม่ใช่นะอันนี้อีกที่หนึ่งเหรอแต่ตรงมันน่าจะเป็นตลาดหลักตลาดใหญ่เขา มีปั๊มปตทด้วยครับโพนโฮง เออ
มีต้นตะเคียนนะ
ก็เลยจะกินกาแฟแก้วก่อน สี่หมื่นนะ สี่หมื่นสี่ อเมซอนครับที่ปตท โพนโฮงเนาะก็มี พักเหนื่อยสักครู่ครับก่อนเดินทางต่อก็ดื่มกาแฟแก้ง่วงครับกินข้าวเย็นก็ หนังท้องหนังหนังท้องตึงหนังตาหย่อน อเมซอนถูกนะที่นี่ แก้วละเท่าไหร่วะแซม สองแก้วสองแก้วหกสิบบาท หกสิบกว่าบาท ถูกถูกถูกกว่าบ้านเราเลยนะ บ้านเราตกแก้วหนึ่งเท่าไหร่หกสิบ หกสิบหรือแปดสิบบาท อันนี้สองแก้วหกสิบบาท ขอท่าขอท่า โอเคครับ ก็ยื่นเอกสารด่านเรียบร้อยครับทางฝั่งลาวต่อไปก็เป็น ฝั่งไทยเนาะ เอ้ขาออกไม่ยุ่งยากเท่าขาเข้านะครับ เจอกันใหม่นะทริปต่อไป อยู่ที่จังหวัดหนองคายครับจุดที่ พระธาตุกลางน้ำอยู่ตรงนั้นนะเหลืองๆที่มองตรงนู้นนะกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนำนำเที่ยวแล้วก็ไปไหว้พระธาตุ ผู้โดยสาร สิบคนอะไรเนี่ย ค่าโดยสารก็ลดลดหลั่งลงไปนะก็จะไป เป็นทีมเป็นหมู่คณะก็จะเหมาเรือ ต้องการขี่เรือเที่ยวล่องเรือ ชมบรรยากาศน้ำโขงก็ได้นะ นี่ไงฮะเราไปไหว้วนสามรอบประมาณเท่าไหร่เนี่ย ก็จะขี่เรือเรือวน อืม จริงๆด้วยก็จะวนเรือรอบแล้วก็ ไหว้ขอพรอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพระธาตุ นะพระธาตุ นี่เลย